เด่นไฮไลท์ของทริปนี้คือรถพร้อมคนขับนะคะ สามารถที่จะเข้าไปที่อุทยานได้เลย ไม่ต้องจองรถบัส ไม่ต้องต่อรถบัส หรือไม่ต้องต่อรถแท็กซี่เข้าไปค่ะ เราสามารถที่จะออกแบบเดินทางได้ 2 แบบนะคะ คือลงฝั่งโตเกียวฮาเนดะ Airport หรือนาริตะ Airport แต่อีกฝั่งหนึ่งเราสามารถที่จะมาจากทางชูบุ Airport แล้วก็วนกลับไปที่นาริตะ Airport หรือฮาเนดะ Airport ก็ได้ค่ะ หากเราเริ่มต้นที่เส้นทางโตเกียว เราสามารถที่จะนอนค้างฟูจิ ก่อนที่วันถัดไปเราจะไปเที่ยวที่ KAMIKOCHI แบบเต็มๆเลยได้ค่ะ หรือบางท่านอาจจะไม่ได้นอนค้างใน KAMIKOCHI และสามารถที่จะนอนที่ฮิรายุออนเซ็นหรือเมืองมัตสึโมโตะก็ได้ค่ะ จุดเด่นไฮไลท์ของทริปนี้คือรถพร้อมคนขับนะคะ สามารถที่จะเข้าไปที่อุทยานได้เลย ไม่ต้องจองรถบัส ไม่ต้องต่อรถบัส หรือไม่ต้องต่อรถแท็กซี่เข้าไปค่ะ เราสามารถที่จะติดต่อทีมงานเลือกรถแบบที่เข้าไปในอุทยานได้เลยค่ะ วันถัดไปสามารถที่จะออกแบบเส้นทางให้ไปเที่ยวที่ทากายาม่าชิราคาวาโกะ หากท่านมีเวลาสามารถไปค้างได้ถึงคานาซาวะเมืองทองคำนะคะ แต่ถ้าหากใครไม่มีเวลาสามารถค้างคืนที่ทากายาม่าและวันถัดไปสามารถที่จะเข้าไปเที่ยวที่โตเกียวได้ค่ะ หากใครมาจากทางนาโกย่าให้เที่ยวนาโกย่าก่อนนะคะ แล้วก็แวะเที่ยวที่ชิราคาวาโกะนอนค้างทากายาม่าก่อนที่วันถัดไปนะคะ เที่ยว KAMIKOCHI เต็มๆวัน และสามารถที่จะนอนค้างอุทยาน หรือบางท่านออกมานอนที่เมืองมัตสึโมโตะและวันถัดไปไปฟูจิแล้วค่อยเข้าโตเกียวก็ได้เช่นกันค่ะ ออกแบบเส้นทางแบบไหนนะคะ ครอบครัวชอบเที่ยวอะไรไฮไลท์แบบไหน ติดต่อทีมงานปรึกษาได้เลยค่ะ